ดีพี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะ บ่ว่าเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย แบกเกินพี่น้อง แบกเกินจะขึ้นหมากตาลพี่น้องเอ้ย ขึ้นหมากตาล ขึ้นก็หนักพี่น้อง
เอาเข้าคุ้มนี่เนาะ
หลังจากที่เอาเกินขึ้นแล้วพี่น้อง บ่าวเบนสิได้ขึ้นพี่น้อง ขึ้นไปถ่ายเทิงหมดพี่น้องเอ้ย ขึ้นถ่ายเทิงเลยพี่น้อง ขึ้นด้วยเกินไม้ไผ่พี่น้อง ขึ้นตามลำต้นบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าหนามต้นตาลมันจะมีเสี้ยนพี่น้อง มันอาจสิปักตีนหรือว่ามือเฮาได้นะพี่น้องเนาะ ก็ระวังแต่ย่านมีแตนมีต่อเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าไปพ้อต่อพ้อแตนก็คือแบบจบเลยพี่น้องเอ้ย แกก็ไล่ลงมาเลยพี่น้อง รอเอาพร้าพี่น้องเอ้ย มาเด้อเจ้ มาเด้อ มา มาสิขึ้นนี่ เพิ่นเจ้สายมาพี่น้องเอ้ย ไปขึ้นก่อนพี่น้องบัดนี้ น้องขึ้นมาฮอดเทิงนี่พี่น้องเอ้ย พอดีเลยนี่ อ่อนๆ ประมาณนี้พอดีกินพี่น้อง ถ้าแบบซีกมันจะแก่หน่อยหนึ่งพี่น้อง มันแตกเลย อันนี้อ่อนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย กกเจ้าของเจ้าของเองเลยพี่น้อง แต่บ่ได้ขึ้นกินพี่น้องเอ้ย วิวแบบอยู่เทิงเลยพี่น้อง โอ้ มาเด้อ ทางหน้ามาเด้อ มาเอา มาเอา ฮะ พันก่อนพี่น้องเอ้ย แป๊บหนึ่ง ขึ้นย่องคาต้นเลย โอ้ย พร้ากะท้อ ลิ้นกะแตพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ยังอ่อนๆ พอดีกินเลยพี่น้องเอ้ย อันเดียวจังได๋ก็บ่าวเบนสิขออนุญาตผ่าพันลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ตัดลงไป ถ่าลงไปกินเทื่อเดียวอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจ๊สายบ่าวจ่อยสิ สาวจ่อยสิมากินนำพี่น้อง แล้วก็บ่าวใจแน่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง หวานๆ ต้นตาลต้นนี้มันจะหวานพี่น้อง หวานบ่คือต้นอื่น เพราะว่ามันสดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันสดแล้วก็มันใหม่จากต้นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกกของเจ้าของพี่น้องเอ้ย ให้เป็นต้นขามหลังคาเฮือนพี่น้อง หับเด้อเฮ้ย หับเด้อ หับเด้อ เดี๋ยวสิผ่าลงหา แป๊บนึง ลงมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย เอาบ่เบิดพี่น้อง เพราะว่ามันแก่พี่น้อง หากมันแก่หมากตาล สาวจ่อยมาเอาแล้วฝั่งใดนี่พี่น้อง เดี๋ยวจะไปให้เพิ่นอีก เพิ่นว่าบ่พอกิน ผมไปเอา เอามาให้
มันอ่อน เป็นนะมึงนะ
โอ้ย ก็พอดีกินแหละเนาะ
ซ้ำนี่พอดีกิน พอดี
เอ้ย ประมาณนึง พันออกมา
พอดีกิน
เอาพัน
พอดีกิน
สวัสดีพี่น้อง ขอบใจบ่าวเบนหลาย
ๆ ขอบใจผู้คืน
ทั้งคืนนั่งหิวมา
เออ
ขอบคุณค่ะ กูนี่ไปให้สองมือสองเท้า กูนี่สองมือสองตีน
มันจะแก่แล้วบ่ได้ขึ้นแต่ดน
พอดีนะเป็น
พอดี พอดีนะ
มันเป็นหมากตาลควายเด้ ตาเดียว ตาเดียวนะอ่อน
เอ้ย โอ้ย มันแซงน้อยๆ หนึ่ง
มันแซงบ่ดกเนาะ
คันคือกกนี่แม่นนะบ่
เอาคือบ่มาแบกเกินมาขึ้นต้นนี้
เอารถนางซุยที่มาเอาอยู่เฮือน ให้กันไปกินกินรถ
เดี๋ยวเฮาแบกเกินมาซอยมาขึ้นมา
กกของเขาได้นี่
ของไผ
กกของเขาลุงตา
โอ้ย ไม่เป็นไร ขึ้นเลย เขาบ่อยู่ เขาขึ้นรถไปยัง
ของเขานะ
เดี๋ยวสิบอกเอง
ตัวนี้ ขึ้นรถของบ้าน
เขาโมเบ้แล้ว
โอ้ยจันนะ
จักกับเขาอยู่เว้ย
บ่เฮ้ย
ฮะ
เองสิอันรับผิดชอบเอง
เออ โอเคจ้ะ
โอ้ยจันนะบักว่า
เบ้
ไปแบกเกย ไปแบกเกินไปบ่ใจ
ไปแม่ตลาด ตัวเองหลับปากว่าสิแบกเกิน บัดก็บ่เข้าขึ้นแล้วตลาดได้
ไปได้ ไปได้ ห่วย เอาหลายเรื่องเลย ห่วย
เออ
มันแก่พอดีกินอยู่บ่
พอดี พอดีโก้งนี่นะพอดี
ไปแบกมาลาด
สิพาให้กินนี่บ่กินบ่ ห่วย
กินแล้วจึงไปบ่
เอ้ย บ่พากันเลย
ยันนิ้วหายเด้
แข็งบ่พอดี
เด้ซุมนั่นน่ะ
โอ้ย
บ่กินกันเนาะ
จนบ่เข้าสู่
พอดียำกึด
ผู้น่ะ ผู้น่ะ
พอดียำกึด
เอาไปห้องใส่ขี้ดิน
บ่ มันบ่แก่แฮงเจ พอดี
เอาลงเห็ดหวานเลย
เออ
เอากินเลย ไปยังปลานิลบ่ ไปแบก ก็สิขึ้นกันนะ มันพอดีกินบ่ฮะ พอดีเลยส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ยังบ่เชี่ยวชาญปานใดนะ ผ่าหมากตาลน่ะ หลับตาผ่ายังได้หมากตาลแม่นบ่ดอก บ่ อีหลี ผ่าหมากตาลหลับตาผ่าก็ได้เด้ ของข่อยผ่าน่ะ บ่ฮู้ว่าสิงามหรือบ่ตัวนั้นแหละ พอดีหั้นแหละกงน่ะ
พอดีแซ่บให้เมียข่อย เสียดายเด้ บ่น่าให้แม่เฒ่าเด้
พอดีแซ่บเลย คิดฮอดเมียเลยพี่น้องเอ้ย บ่ใจ
ลุบๆๆ แล้วนี่น่ะ มันออกกล้องก็แล้วแต่ไผแต่มัน
เออ กินนะพ่อ กินนะพ่อเด้อ อย่าเอาออกนะมันน่ะ กินโลด เออ
ขม อย่าไปเชื่อยาย
ขม บ่แม่นขมก็กินโลด
โอ้ย กินแล้วกินน้ำเกลือทีหลัง
มันแก้กันได้
กินน้ำเกลือทีหลัง
เชื่อแล้วนะ ลุงนกกับปลาลิวนี่นะ
แปดเก้าแซงเขายังกินมาแล้วหมากตาลน่ะ
ท้องได้ไปกินเถอะอันนั้น
เก้าแซงก็ขึ้นกินกกนะตะกี้น่ะ
อยากได้ลูกงาม
แต่พอเดี๋ยวนี้มันง่ายเห็นยัง
แซงละสองสามหมากก็สินะเป็นเก้าเลยเด้
ไก่เด้อเด้อ
ทางเอาทรพล
โอ้ ทางนั้นก็พาทางนั้นพี่น้อง ไปเอาเกินเขาสิขึ้น ไผสิขึ้นหรือสิให้ข้อยขึ้นให้บ่ ไปเอาเกินไป
ขึ้นให้ ขึ้นเทิงใช่บ่
ไป
อุ้ย
ไป
เจ้าสิขึ้นเทิงบ่หรือลงลุ่ม
ไป
สิลงลุ่ม เธอ เพิ่นว่าสิลงลุ่มว่าซั่น
หามเกินน้ำลุงเบนนะ ไป หามเกินให้นะ
หามไป
เออ หามมา
ผ่าแรง
มาสู่คุณจอย
ปลาของหรือปลาหนองหรือปลากระสังน่ะเขาจะ
เปิดเยอะเลยนี่ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิได้กินมัน
เอาไปถอน
ไปจ้อย
นี่ครับจ้อย
ไปสิเอา
เอาหมอนไปเลยก็บ่อยู่ที่ได้ไง
ไป
อยากดมแต่ดม บัดยามอยากกินแต่กิน
ติดมาได้เลยนะ
หมากตาลมีหลายอยู่พี่น้อง แถวบ้านว่าเป็นพอมีได้กินพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่บ้านแม่นางแวกบ่มีพี่น้อง นี่ก็หมากตาลอันนั้นก็ต้นตาลพี่น้อง นี่กกเป็นของบ่าวเบน แต่ว่ามันแก่พี่น้อง หมากที่เหลือบ่ได้เอาลงพี่น้องเอ้ย ปล่อยไว้มันสุก สุกมันหล่นมันจังหอมพี่น้อง พอได้ดมกลิ่น ขึ้นต่อกกที่สองพี่น้องเอ้ย เจ๊สายเพิ่นอยากกินหวานเพิ่นว่า เพิ่นสั่งให้ขึ้นพี่น้อง โอ้ ขึ้นมาแบบสุดยอดพี่น้อง สุดยอดอีหลี ยังหลายอยู่พี่น้อง ไอ้กกนี่ อ่อน นี่ ยังอ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย สูงเติบพี่น้อง ประมาณ 17 เมตรพี่น้อง ประมาณ 17 เมตร ขึ้นมา สูงเติบอยู่ ลุงเราแซงเลยพี่น้องเอ้ย การถ่ายก็จะมีการสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าใส่แฮงพันนะพี่น้องเนาะ มันก็สิกระทบกระเทือนหน่อยหนึ่งพี่น้องกับกล้อง ยังพี่น้องเอ้ย บ่กระจับบ่ถนัดไปได้พี่น้อง จะได้ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นสิลงไปถ่ายอยู่ลุ่มพุ้นเลยพี่น้องให้เบิ่งตอนนี้ เพราะว่ามันจะพันค่อนข้างยากพี่น้อง ย่านตกกับปานนี้พี่น้องเอ้ย ง่าตาลมันจะลื่นเนี่ยพี่น้อง ฉะนั้นก็รอลุ้นรอชมตอนอยู่ตารางเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องลงมาฮอดลุ่มนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อยเติบหนึ่งพี่น้อง กกกับต่ำพี่น้องก็สูงเติบอยู่ เต็มที่เลยพี่น้อง โอ้ แม่ปุ้งก็มาเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้ สองต้นหมู่นาง ขึ้นกกนะกกหนึ่ง เมา เจ๊สายว่าอยากซั่นน่ะ ขึ้นให้แน่ว่าซั่น ขึ้นอีก
บ่สามตา
ไปพลาดต้นกี่เท้าที่
หัวมันสิตา หัวมันวางแข้งขา
อ้าว เฮ็ดหยังเจ๊คือมาพันหม่องลี่ๆแท้นี่
ปากสิห่อ
สิห่อ
ว้าย
โอ้ สิบ่บอก สิบ่บอกไผดอก เอาโลด เอาโลด ตามไป
ตามไป
ใช่ ปาดมือเลย เฮาบ่แต่ปาดเฮานะ น้ำตาลมันจะมาขูด
ใครตี อันตะเลดึงเกิน
อุ้มสาม อุ้มสี่หน่อย เออ ยูนมาทับตีนผู้ขึ้นซะเด้อ
ขึ้น
ขึ้นแล้วมาสิ
ยังบ่พอบ่
เออ ยังสิมายูดใส่ตีนอย่างเปะเปะเลยมันนี่
แต่ยังบ่แล้ว แต่ยังบ่ชนอยู่ใส่ตีนบ่
พอดีเด้อ แซ่บได้หมากตาล
ต้นนี้มันเป็นหมากตาลงัวเนาะเบนเนาะ โอ้ย ตกใจ
ตกใจเด้ นั่นนี่แล้วข่อยจังแล่นนะ ข่อยเข้าไปเก็บหมากตาล ตะแหล่ผัดดึงคลากๆ
ขึ้น ให้แบกเกินไปไว้ให้บัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> คนบ่ขึ้นต้องใส่แบบนี้พี่น้อง ส่งใส่ลุงนุ่นหินแห่ผู้บ่ <laughs> ลงทุนคือไปส่งหมากตาลนี่เนาะ
ว้าย ได้หมากตาลแล้วเมื่อแล้วบ่
นะฮะ ก็มาดี
บ่เห็นขนม
มาแต่โดนแล้ว เฮาคือบ่เห็นสองได้นี่นะ เมาแต่ขึ้นหมากตาลซะเบิ่ง บ่หาแต่ซื้อพี่น้องเอ้ย ยาละขึ้นกินเลยหมากตาล
เพราะว่าข่อยยาก โอ้ย เว้าอีกกะบาปอ้ายข่อยเนาะสู้
เจ๊ลิ้วบ่เมื่อติ
โอ้ย ถ้ามันมีรถ 10 ล้อน่ะ สิเก็บขึ้นเบิดคู่หน่วยนะ อันนี้หากมารถจักรซื่อๆ
ใช้เบิดเลยนี่นะ
ไปนั่งบนเพื่อนด้วยไหน
แล้วพี่รถเพื่อนผมยังให้ผ้าอยู่
นี่พอดี ถ่ายเอาในตัวเจ้า
นั่นหวยเท่านั้นจะสอง
เฮียเฮียแต่ฮี
ไปเด้ ตีนเฮียยังบ่เฮีย
ห่วย ก็ย่านก็กล้วยอายเพิ่นอยู่
พาไปนี่ เห็ดหวานก็เห็ดได้เลย เห็ดหวานลูกตาล มีแต่แซงพอดีกินเลยเด้
อะไรเอา เพราะว่านี่นั่น สิฮุบเมือเบิดบ่น่ะ
แซงยังไงนี่นะ
ตลาดน่ะเจ้าเบิ้งก็ได้กระสอบกับกระต่ายผมมาใส่น่ะ โอ้ทัน โทษว่ะ โทษตลาดว่ะ เออ มึงดู ก็ว่าเฮาขึ้นแต่รถกระซ้ำหมากก็ว่าว ลางคนก็ได้ ไม่ ว่าก็เอาไว้ดำนาแล้ว
เต็มกระตารถไผมันพี่น้องเอ้ย ของไผของมัน ของผู้ขึ้นแล้วบ่ได้จักหมากพี่น้อง ได้เฮ็ดได้บัดได้สิได้กินบัดนี้ เออ
กระสอบในในอ่ะดิ
ผู้ขึ้น
พี่น้องมา
น้ำลำไย
ฮะ อยู่ไส เออ พี่น้องมาก็สมาพระควรเลยนะพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กราบสบายดีพี่น้อง